ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมูดำพาเที่ยวนะครับ และอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ออกทริปกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปจังหวัดราชบุรีอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปทำบุญนะครับ ที่วัดหนองหอยนะครับ จังหวัดราชบุรี และสำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปทำบุญกันสองวัดกันเลยนะครับ และอีกวัดหนึ่งนะครับก็คือวัดไร่แตงทองที่จังหวัดนครปฐมกันนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาไปกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ แยกอะไรนะ แยกอำเภอสวนผึ้งใช่ไหม อ๋อแยกเจดีย์หัก แล้วเราก็จะหักรถไปทางเจดีย์นะครับ <laughs> อะไรนะ ใช่ ข้างหน้าก็คือ ยอดเจดีย์หักใช่ไหม เรากำลังจะมุ่งหน้าไปกันต่อที่วัดหนองหอยนะ นี่ก็คือยอดเจดีย์หัก ของจังหวัดราชบุรี
ทำไมต้องสตาร์ทเครื่องไว้อ่ะ
อะไรนะ
ทำไมต้องสตาร์ทเครื่องไว้
ไม่รู้เหมือนกัน ลงไปถามเขาป่ะ น่าจะอุ่นเครื่องไว้ละมั้ง ตอนนี้เราก็ได้มาถึงทางเข้าวัดหนองหอยกันแล้วนะครับ กำลังจะขึ้นไปข้างบน ไปแล้วเราไปทำบุญกันครับ เธอระวังลิงแย่งกล้องนะ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึง วัดหนองหอยจังหวัดราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปทำบุญข้างบนกันนะ
ดูลิงดูลิง เอาลิงขาขาดอ่ะ ลิงพิการอ่ะ นี่ก็ตัวอืมไข่เบลเลอร์เลย
วันมองแต่ไข่ลิง โรคจิต
นานๆเห็นไข่ใบใหญ่เลยเธอ <laughs>
ตับ
เดี๋ยวนะ
โอเคแล้วเราขึ้นไปทำบุญกันข้างบนนะ โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทานอาหารเจนะครับที่โรงทานข้างบนกัน
เธอไว้ไหนนะ
ไปกันรวด <laughs>
ดีเนาะ
ตรงนี้นะครับคือทางที่เรามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็วิวดีอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือทางที่เราขึ้นมานะครับ นี่ก็คือ ถ่ายจากมุมบนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทานอาหารเจ ตรงโรงทานข้างบน ไปกันดีกว่าครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ขึ้นไปถึงด้านบนแล้วแต่พอดีลืมเอา ผ้าปิดหน้ามา
แล้วต้องไปซื้อ
ก็เลยต้องลงไปซื้อข้างล่างใหม่แล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
นี่นะคะโฉมหน้าของคนลืมแมสนะคะ
ช่วยเขาทำบุญไหม
พร้อมดิ
ลงทานเนาะ
จ้าใส่ลงทานเลย ไปไปหาข้าวกินกัน
โอเคไปเลย ได้อะไรมา
หลายอย่าง หลายอย่างมาก
สองอย่างไง โอเค
โอ้
โอเคครับหลังจากที่ ทานอาหารกันเสร็จอิ่มกันที่เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันต่อ นี่วัดยังไงครับ
ขวามือจ้ะ เวลาสิบสองสิบสองยี่ห้าค่ะ ทำไมไม่ ชื่อเบอร์โทรนะคะ
เซ็นชื่อ
ไม่งั้นสแกนไทยชนะก็ได้
อ่ามาสองเซนหนึ่งหรือเซนทั้งสองคน
ค่ะ เซ็นคนเดียวค่ะหลังหลังชื่อ
โอเคครับ
วงเล็บว่ามากี่คน
หยอดเหรียญตรงไหน
จ้ะ
ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้
<laughs> ไปเรา ก็ได้ทำบุญกันตรงนี้เสร็จแล้วเราไปตรงอื่นกันต่อโอเค นี่คืออะไร นี่ก็คือ ที่เขาให้บูชาใช่ไหม
ใช่ มีต่างๆวัตถุมงคล
เขาเรียกอะไรนะ วัตถุมงคล ที่ ใครที่มาที่นี่เรามีจุดประสงค์ที่อยากจะ บูชาวัตถุมงคลก็ตรงนี้มีเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็คือพวกวัตถุมงคลทั้งหลาย
ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจากทางวัด
ตอนนี้ก็ได้ผ่านการปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากทางวัด เรามาดูภาพมุมสูงอีกด้านหนึ่งของวัดนะครับ ตรงนี้ก็คือทางที่เราขึ้นมา ตอนนี้เราก็มานั่งพัก ทานกาแฟกันนะครับ ข้างๆร้านนี้
แล้วก็นั่งชมวิว
ด้านหน้าก็จะเป็นวิวนะครับมีมุมสูงนะครับ ของอีกด้านหนึ่งของวัดนะครับ
มาทีไรก็ต้องมานั่งตรงนี้ตลอด เป็นไงคะ อร่อยไหมคะคุณไมตรี
รู้สึกได้มา สูดบรรยากาศ อันสดชื่นนะ หลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองกรุงเทพ ก็รู้สึกดีที่ได้มา เที่ยวแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะครับ
อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ
เย็นสดชื่น
โอเคครับ เรามาดูวิวกันต่อดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อที่
วัดไร่แตงทอง
วัดอะไรนะ
วัดไร่แตงทอง
ไร่แตงทอง ไปแล้วเราไปกันต่อดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะไปกันต่อที่ วัดไร่แตง ใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ฮะ
วัดไร่แตง
วัดไร่แตงทองนะ เดี๋ยวเรามาไปกันเลยดีกว่าครับ โค้งสวยเนาะ แดดร้อน ตรงนั้นเป็นเขาสวย ตอนนี้เราก็ถึงวัด ไร่
วัดไร่แตงทองแล้ว
ไร่แตงทอง เดี๋ยวเราก็จะแวะทำบุญที่วัดนี้กันอีกหนึ่งวัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญกันที่วัดไร่แตงทองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า คนจะเยอะหรือเปล่านะ คนก็เยอะเนาะคนก็เยอะอยู่ คือว่าเป็นวัดดังอยู่ใช่ไหม
โอ้โหอ้วน สุดยอดเลย
ก็ให้ถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ไม่รู้ อืมเห็นชัดด้วย เดี๋ยวนะ เราก็เดี๋ยวเราเอาแผ่นทองไปปิดข้างในใช่ไหม แต่ตรงนี้วางไว้ตรงนี้
ไปว่า ไป เข้าไปข้างใน ที่จริงแล้วเขาให้มากี่อันนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าป่ะ
ไม่รู้อ่ะเราต้องปิดในนี้แหละ อ๋อเขามีบอกด้วยปิดทองแต่ละจุดแต่ละจุด
ใช่
ที่หนึ่งแล้วที่สองอยู่ไหน
ต้องฝั่งนู้นก่อน
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น อ๋อแผ่นที่จุดที่สอง
นะ
ไหน
นี่ไง
อ๋อตีนเหรอ
อืม
เฮ้ย
ไปกันต่อจุดที่สาม
ไปแผ่นที่สาม เอารูปไปเถอะรูปรูปรูป มามาถึงจุดที่สี่
จุดที่สี่
อืม
นี่จุดที่ เท่าไหร่
นี่ปิดจุดที่ห้าพ่อไปไหนแล้ว
ที่ห้า
อ่ะให้ท่านเหยียบหัวด้วยนะ เอาหัวไปให้เหยียบด้วย เจอเหยหนึ่งอันปิดตรงไหน
นี่ไง
คุณไมตรีก็ปิดทองครบแล้วนะคะ
เรียบร้อยในการปิดทอง งั้นไปไหนต่อ
เราก็จะเดินดูรอบๆก่อนนะคะแต่ที่แน่ๆเรามาดู ท่านไป
ไปเราไปมุมโน้นกันดีกว่า โน้นโน้นฝั่งโน้นอ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราไป ดู บรรยากาศกันดีกว่า โอเค หลังจากที่เรา ไปทำบุญไหว้พระที่วัดไร่แตงทองนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพโอเค
ดูดี
โอเค ไปกันเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นทริปทำบุญนะครับสองจังหวัดสองวัดนะครับ เป็นวัดหนองหอยจังหวัดราชบุรี แล้วก็วัดไร่แตงทองครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ทริปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในทริปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ